แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกิจกรรมบริจาคโลหิตภายใต้โครงการ Blood Hero ครั้งที่ 3 เพื่อถวายพระกุศลค่ะ โดยเป็นการรวมพลศาสนิกสัมพันธ์ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาค่ะโดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 26 มกราคม 2566 ที่ห้องนคราแกรนด์บอลรูม โรงแรมแพร่นครา นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมบริจาคโลหิตภายใต้โครงการ Blood Hero ครั้งที่ 3 เพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ด้วยความร่วมมือของหอการค้าจังหวัดแพร่ YEC จังหวัดแพร่ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ชมรมธนาคาร เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ โรงพยาบาลแพร่ และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองแพร่ นำโดยนายสมศักดิ์สุขประเสริฐ นายอำเภอเมืองแพร่ และในเวลา 9:20 น.นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เดินทางมาบริจาคเลือดในครั้งนี้ด้วย จากนั้นนายเอกชัยวงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ก็ร่วมบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่ 60 ด้วยโดยนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า การบริจาคเป็นคุณธรรมข้อแรกในทางพุทธศาสนาที่สามารถทำได้ง่ายที่สุด เป็นการให้เรียกว่าทาน คือการให้เพื่อประโยชน์ กิจกรรมการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ วิธีทำบุญแบบง่ายตามหลักนิติทางศาสนา ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดอาชีพใดก็ตาม ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เกิดจากความร่วมมือของภาคีทุกภาคส่วน ทุกมิติในสังคมของจังหวัดแพร่ได้อย่างน่าชื่นชม การบริจาคโลหิตไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ การบริจาคโลหิตคือการเสียสละโลหิตส่วนเกินที่ร่างกายยังไม่จำเป็นต้องใช้ให้กับผู้ป่วย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคโลหิต เพราะร่างกายของแต่ละคนมีปริมาณโลหิตประมาณ 17-18 แก้วน้ำ ร่างกายจะใช้เพียง 15-16 แก้วเท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นสามารถบริจาคให้ผู้อื่นได้ โดยสามารถบริจาคโลหิตได้ทุก 3 เดือนค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาโลหิตเพิ่มให้เพียงพอแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลแพร่และส่งเสริมให้ประชาชนได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์
ครับท่านประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ ท่านประธาน YEC จังหวัดแพร่ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นะครับ ท่าน ท่านกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ ท่าน กรรมการแม่บ้านมหาดไทย นะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดี นะครับ ที่ ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมบริจาคโลหิตภายใต้โครงการ Blood Hero ครั้งที่ 3 เพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดานะครับ ซึ่ง จากคำกล่าวต้อนรับของท่านประธานหอการค้าก็ดีนะครับ ข้อมูลจากท่าน ประธาน YEC ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ เห็นวันนี้ เห็นรอยยิ้ม นะครับ ที่ไม่ว่าทั้งผู้มาบริจาคผู้มารับบริจาคนะครับ ได้มีรอยยิ้ม นะครับ ซึ่ง ต้องเรียนว่าอย่างนี้ ก็ขาดแคลน เป็นอย่างมาก นะครับ พอภายใต้มาตรการที่เรา เฝ้าระวังคลายในเรื่องของโควิดสถานการณ์โควิดมา ก็มีความผมว่าทุกภาคส่วนตื่นตัว ในการที่จะ ทำกิจกรรมในเรื่องต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการรับบริจาคโลหิตเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาพูดคุยมาวางแผนมาปรึกษาหารือ นะครับ เราก็จะได้เห็นรอยยิ้ม เรียกพี่เอตลอดคุณเอกชัยวงศ์วรกุลนะครับ ที่ท่านเอื้อเฟื้อในเรื่องสถานที่นะครับ เป็นสถานที่ ที่ เหมาะสมนะครับ ในการรับบริจาคที่สามารถอำนวยความสะดวกในทุกๆมิติทุกๆด้านนะครับ ผู้มารับบริการก็ มีที่พักเหมาะสมนะครับ ก็ทำให้การที่จะมาให้เลือดเนี่ยก็ ผมเชื่อว่าครั้งต่อไปปริมาณน่าจะมากขึ้นนะครับ สภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ที่เป็นเจ้าภาพหลัก นะครับ ในการแสวงหาความร่วมมือและรวมพลังจากเครือข่ายศาสนิกสัมพันธ์นะครับ หน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนในการระดมสรรพกำลัง ในการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มาร่วมกัน เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ในการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ และครั้งต่อๆไปในอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ ขอให้ผล จากความตั้งใจในการบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมบริจาคโลหิต ภายใต้โครงการ Blood Hero ครั้งที่ 3 เพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ตัวแทนของทางฝ่ายหอการค้าจังหวัดแพร่และก็ประธาน นะครับที่ให้เกียรติเป็นมาเป็นประธาน ในพิธี
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอรับบริจาคโลหิตแล้วก็ผู้ที่มาบริจาคโลหิตนะมาให้กำลังใจ
หนึ่งสองสามครับ
นะครับน้องทีมงานกับชุมชนนะโดยร่วมมือกัน
ครับ พร้อมแล้วครับหนึ่งสองสามครับ
เป็น เยาวชนรุ่นใหม่
ขออนุญาตนะครับ
เอาของเปิ้นพิเศษตัว AB นาย AB
ค่ะ
พิเศษ
ค่ะ
กรุ๊ปพิเศษนะคะ AB เลย
เจาะหน่อย
หาเส้นอยู่
หาเส้นอยู่
รอสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ บริจาคด้วยเหมือนกันครับ ยกนิ้วให้ท่านหน่อย ยกนิ้วให้ท่านหน่อยนายอำเภอยกนิ้วให้ท่านหน่อย โอ้โหบุคคลตัวอย่างจริงครับ ยกนิ้วหน่อย
อ๋อ
เป็นเจ้า
มาละมาละมาละ
จังหวัดแพร่ประธานในพิธีนะครับ
ก็ สำหรับการจัดงานกิจกรรมวันนี้ครับก็
วันนี้ท่าน
คาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
ที่เดินทางมายังร่วมงานเพื่อที่จะ
ประมาณ 100% นะครับ ก็คือ
มาร่วมการบริจาคโลหิตนะครับ
เราได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ หน่วยงานในจังหวัดนะครับ
ในวันนี้ก็
ทั้ง ภาค ราชการแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
ทาง
ก็คือแต่ละหน่วยงานก็จะมีการส่งคนมา
อยู่ของทาง ทีมงานของโรงพยาบาลแพร่นะครับท่านจะไม่ได้
เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคเลือดนะครับก็คิดว่า ผู้บริจาคเลือดภายในวันนี้
ให้ความเมตตานะครับ
น่าจะเกินเป้าที่เราตั้งไว้ครับ
ทำความเมตตานุเคราะห์กับ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ครับ แต่ภายในวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนจะมารับบริจาคเลือดที่โรงแรมฉะนั้น
แพทย์แล้วก็ทาง คณะพยาบาล นะครับในการสนับสนุนในการ
ถ้าวันนี้
บริจาคโลหิตนะครับขอ
ท่านใดจะไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาล
อนุญาตแจ้ง
วันนี้ก็อาจจะต้องมาที่โรงแรมแพร่นครา
ทุกท่านไว้นะครับสักครู่ จนกว่าจะถึงเวลา
แล้วโครงการนี้จะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่คะ
9:30 น.
โครงการนี้ก็จะจัดขึ้นอีกทุก 3เดือนนะครับทั้งปี
นะครับ ในช่วงของการประกอบพิธีเปิดกลวย
ก็
ธูปเทียนเทียนแพ
แต่ในวันครั้งถัดไปยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ
และหน้าพระรูป
ก็เดี๋ยวยังไงจะใกล้ๆจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นสำหรับใครที่มาบริจาคเลือดวันนี้เราจะมีการตั้งกลุ่มไลน์เกี่ยวกับการบริจาคเลือดไว้
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร
ซึ่งจะเป็นการเตือนทุกๆ3 เดือนว่ากิจกรรมเราจะจัดขึ้นวันใดวันไหนบ้างวันไหนบ้างนะครับ
มหาวัชร ราชธิดาครับ ในเวลาประมาณ 9:30 น.
โอเคขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ท่านคะ วันนี้ทราบว่าทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองแพร่ เข้าร่วมกิจกรรมรับบริจาคเลือดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางโดยเฉพาะทางจังหวัดแพร่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และก็ทางเหล่ากาชาดแล้วก็อำเภอเมืองแพร่แล้วก็ทางหอการค้านะครับภาค สภาอุตสาหกรรมและเอกชนต่างๆก็ได้ร่วมกันโดยเฉพาะในส่วนของอำเภอเมืองแพร่ก็ทางชมรมกำนันผู้ว่าก็ได้นะครับมีความจงรักภักดีแล้วก็จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พาของเรานะครับในการบริจาคโลหิตทั้งสิ้นตอนนี้น่าจะทยอยมาประมาณ180 คน นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแล้วก็ร่วมกันทำบุญแล้วก็การบริจาคโลหิตก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่แล้วก็ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
นะครับ
เจ้าปี้มาจากที่ไหนเนี่ยเจ้า
ตำบลท่าข้ามครับ
ตำบลตะข้ามปีเป็นประชาชนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าข้ามเจ้า
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ปีบริจาคครั้งนี้ครั้งต่อใดแล้วเจ้า
ประมาณครั้งที่ห้า
ครับ
ครั้งที่ห้าเจ้าแล้วปีมีความรู้สึกจะได้เจ้าที่มา
ขณะนี้ท่าน ประธานในพิธีท่านชุติเดชจันทร์
บริจาควันนี้เจ้า
ก็
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้
ความสำคัญในเรื่องนี้ก็เลยมานะครับ
เยี่ยมชมนะครับผู้ ร่วมบริจาคโลหิต
แล้วปีจะเชิญชวนประชาชนมาบริจาคเลือดก่อนเนี่ย
และก็ท่านผู้นำทางศาสนาคริสต์ ที่ได้
มัน
เมตตาส่งตัวแทน
ทุกปีทางอำเภอต้อง
นะครับเดินทางมาร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้
มีวันสมมติว่าวันพ่อวันแม่วันอย่างนี้เขาจะบริจาคตลอดครับ
อ๋อแล้วประชาชนทั่วไปปีจะเชิญชวนเขาได้มาก่อนนี่
เชิญ เชิญครับเชิญชวน
ค่ะไปบริจาคที่โรงพยาบาลแปะเลยเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มาบริจาคเลือดนะครับเนาะก็ ดีใจครับ ที่ว่าเรา
แต่นำกับผ้าพันคอออกก็ได้ครับได้นะครับ
ได้บริจาคเลือดเพื่อว่า
เอากับผ้าพันคอออกกัน
เพื่อกับคนอื่นคนที่ว่าเปิ้น บ่มีเลือดที่ว่าจะไปใช้เวลาจำเป็นขึ้นมานะครับเนาะ ผมบริจาคมาหลายหลายครั้งครับ
ครับสักครู่จะได้เข้าสู่พิธีเปิดกิจกรรม
เกือบทุกครั้งที่ว่าอำเภอนะครับ
อย่างเป็นทางการโดยท่าน
จะเป็น
จะ เชิญชวนก็เจ้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับ
ก็เชิญชวนอยากให้ทุกท่านทุกคนครับที่ว่า
ขณะนี้ขอเรียนเชิญ ท่าน
บริจาคเลือดที่ว่าเลือดที่ว่าใจได้
นายกเหล่ากาชาดนะครับพร้อมด้วย
ก็เขา
คณะนะครับทีมเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นะครับได้
เป็นจิตอาสาเขาต้องช่วย เหลือผู้อื่นนะครับเนาะ
นั่งประจำจุดนะครับเก้าอี้รับรอง
ครับแล้วผมก็ บริจาค
ค่ะ
ทางด้านหลัง
ทุกครั้งครับ ทางนายสั่งมาก็ต้องจัดหา
ของท่านประธานในพิธีไปนะครับ
หมู่บ้านละคน
เป็นเก้าอี้ที่นั่งที่รับรองสำหรับ
วันนี้ก็เหมือนเดียวกันครับคือว่าวันนี้เอาเฉพาะตัวผมคือเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นะครับที่
มาก่อนครับต่อไปก็คงจะเชิญชวนครับ
ให้เกียรติเดินทางมาร่วมนะครับ
ทางผู้ช่วยและทางชาวบ้านหลายท่านหลายคนที่เพิ่นเอาเลือดออกมาได้ครับเนาะ
เชิญนั่งประจำจุดได้ ในเวลานี้เลยนะครับ
จะไม่
แขกทุกท่านนะครับที่สวมชุดจิตอาสามานะครับร่วมกับท่าน นายอำเภอเมืองแพร่นะครับ ในส่วนของท่านที่สวมเครื่องบริการแพร่เป็นประธานเปิดกลวยธูปเทียนแพ